ผลงานเพลงจาก น้องยุวดีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินในวันนี้ ขึ้นร้องเพลง นะครับเป็นการเปิดฟลอร์ในการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนนี้เรียนเชิญครับ
จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจากสาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก ก่อนลามาสู้งานหนักปักหลักสร้างตัวเมืองไกล เหนื่อยยากเพียงไหน ย้ำใจให้ทน ลำบากเหลือล้น อยู่ใต้ชายคาเมืองใหญ่ หลายคราวอ่อนล้าหลับตาเห็นความยากไร หนี้สินภาระยิ่งใหญ่ รอให้กลับไปไทยทอนดังนกไรคอนบินร่อนในดงคอนกรีต ละครชีวิตผูกขีดด้วยความเดือดร้อน ให้สู้ทุกฉากจากตื่นถึงหลับตานอนรอฝันสักวันคืนคอนเสริมใจให้มี พลัง จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจ ทุกอย่างบอกแม่ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝัน ถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทาง กลับนา จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี เก็บถ้อยคำนี้ จดไว้ในใจ ทุกอย่าง บอกแม่ให้รอ บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่งเพื่อทางเส้นทาง กลับนา ขอบคุณค่ะ ค่ะก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อยุวดีนะคะ ที่เห็นในรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ ก็เป็น แชมป์รายการดวลเพลงชิงทุน 4 สมัยนะคะ แล้วก็เป็น ยุวดีลูกทุ่งไอดอลนะคะ เข้ารอบ 8 คนสุดท้ายนะคะ ของทั้งประเทศนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณไปยังเจ้าภาพนะคะ ในการจัดงานนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่วันนี้ได้ให้เกียรติยุวดีได้ขึ้นมาร้องเพลง แล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการในวันนี้ ขอขอบคุณค่ะ